แต่ว่าเคยมันยัง
เร็วเร็วเร็วโดยปกติเขาขึ้น5 ทุกวันไหม
ค่ะก็คือว่าเข้าข้าแมงพลัดกันค่ายไงบนเขานั่นคือแมงพลัดค่ะมันเยอะ
อ๋อห้าเมงพลัด ตั้งแต่เมื่อไรตั้งแต่เมื่อไร
คือเก่าตอนกลางคืน
มาแต่กี่คืนมา
ตั้งแต่ตอนดึกนะตั้งแต่
ไปห้าเมงพลัดตั้งแต่เมื่อวาน
กลางคืนนะคะตอนกลางคืนนึงก็เฮ็ดเอาลงมาตอนเช้าแล้วก็มาพัดตอนเช้ากินกันตอนเช้า
กลางคืน ไปเจอเฮ็ดอ๋อพัดกันตอนเช้าพัดด้วยวิธีการพัดน้ำมันหรือว่าพัดแบบไหน
ค่ะ พัดน้ำมันเนี่ยค่ะ
พัดน้ำมันใช่ไหม อ๋อแล้วกินกันเยอะไหม
ก็
กินกันประมาณ
นี่ไม่ถามมันก็มีน้องที่บ้านมีอยู่คนนึงคือกินไปนิดเดียวโอ้ก็ไม่ต้องมาโรงพยาบาลน่าจะคนที่ว่ารับก็น่าจะกินเยอะค่ะ
อืม อืมคำว่ากินกันสี่คนเหรอครับกินกี่คนสี่คนทีแรกว่าอีกคนนึงอวกมาทันใช่ไหม
สี่คน สี่คน ค่ะอีกคนนึงเนี่ยเห็นว่ากินนิดเดียวโอ้แล้วก็เห็นไม่ได้มาโรงพยาบาลนะแต่ว่าแรงอยู่สองคน แล้วก็น้องชายคือว่าแรงนั่นแหละแต่ว่ามีพูดได้อยู่คนเดียวคนอื่นสลบหมดเลย
อ๋อ พอได้เขากินน้ำมะพร้าว
พอกินน้ำมะพร้าวเห็นว่าพอมีอาการโอ้แล้วกินน้ำมะพร้าวเห็นว่ากินน้ำมะพร้าว
อ๋อ
ก็ขึ้นไปห้องแมงพลัดขึ้นไปตี12แล้วตึงทีนี้ไอ้ก็ลงมาชาวมือตึงเห็นจือเฮ็ดตึงเก็บเฮ็ด
ขึ้นไปเที่ยงคืนซึ่งลงมาเช้ามืด
พี่เจ้าว่าเฮ็ดไก่นกตึงเก็บมาให้พัดเพราะนั้น
อืมเยอะไหมครับเยอะไหมสำหรับเยอะไหมครับ
แต่น่า ก็พัดแล้วก็ลูกผมนึงไง
หลายดอก
ก็กินกันสี่คน
ก็หลายดอกเหมือนกันเลยนะพัดโดยพัดวิธีไหนพัดวิธีไหนใช้น้ำมันอย่างเดียวหรือว่าพัด
จ้าอะไรดอกเหมือนกัน พัด ใช้น้ำมันใช้
พัดน้ำมัน
กระเทียมเจียวนะโอเคหัวเทียมเจียว
อ๋อ
พัดน้ำมัน
แล้วก็ย่อน้ำปลาใส่รสดี
พัดน้ำมัน
พัดน้ำมันพอ
อืม
ใส่น้ำตาลทราย
ไป พัด
อ่ะแต่ว่า
กินกันเมื่อได้
กินกันพอพัดเสร็จก็ไม่ทันตีแปดสงสัยอะน่า
ตีแปดได้หนังไข่หวา
แต่เช้าเนี้ยนะ
จะประมาณตีแปดเลยนั่นแหละ
เกือบตี หนังไข่หวาตีแปดได้วะเกือบตี
อืม
จ้ะ
แปดวะ
ครับครับอืม แล้วก็มีอาการเขายังไงพอเขากินนึงก็มีอาการ
พอกินซึ่งครับ พี่โจนแต่กับพี่แดงไม่เห็นนะพี่โจนะแต่พอลังหมอเห็นนั่นมันเป็นหนังหัวอยู่แล้วซึ่งท้ามาเพื่อพี่โจนะมันว่าสงสัยหมูถ่ายเฮ็ดเนี่ย
มีดอกสิดอกเมื่อให้กันอย่างหมาหวยหวยย่อยอยู่ดอกมันจะแล้วไปแล้วต้องเมียมันตีไอ้ปืนเลย
เนี่ย